อันนี้ซอย7ประชาสงเคราะห์ ประชาสงเคราะห์9ตรงข้ามเซเว่น เซเว่นเคหะ อันนั้นซอย5ตรงข้ามซอย5ซอย7ประชาสงเคราะห์ซอย7อันนั้นประชาสงเคราะห์ซอย5ตรงนี้มันจะเป็นเซเว่นนะเห็นไหม เซเว่นตรงที่รถจอดสีขาวห้องพักเราก็จะอยู่ในซอยนี้แล้วก็จะเดินกลับมาซอยนี้ เดี๋ยวเราก็จะกลับห้องพักของเราแล้ว เนี่ยมันจะเป็นช่างอะไรพอ5บาร์เบอร์ตรงข้ามกับ การเคหะแห่งชาติ เดินเข้ามาแล้วก็จะเลี้ยวขวา มีคนมาแอบมองเมียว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 
What you gonna do? Turn for the move. Tell me what you gonna do? Eh.
You don't know me.
What you gonna do?
See, you can't get too much of a good thing.
What you gonna do?
So I'm here dressed up in the finest things.
What you gonna do?
But please hold your tongue, don't say a damn thing.
What you gonna do?
See your iPhone camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, don't know I'm just passing. Do you wanna drink?